เติมเมนูเดิมๆ ให้กลายเป็นความอร่อยใหม่ เพิ่มความสุขทุกมื้ออาหารให้กับทุกคนในครอบครัว วันนี้มาทำไก่ทอดกรอบๆ เพิ่มรสชาติด้วยซอสไข่เค็มกันค่ะ สูตรนี้เราใช้สะโพกไก่หมักกับซีอิ๊วขาว และพริกไทยป่น คลุกเคล้าให้เข้ากัน เตรียมไว้ จากนั้นมาเตรียมแป้งสำหรับทอดไก่ ซึ่งเคล็ดลับความกรอบอร่อย คือใช้แป้งประกอบอาหารตราโกกิ เตรียมไว้ทั้งแป้งแห้งและแป้งผสมน้ำ เสร็จแล้วนำสะโพกไก่ลงคลุกแป้งแห้ง ลงชุบในแป้งผสมน้ำ และลงคลุกในแป้งแห้งอีกครั้ง นำลงทอดจนสุกเหลืองกรอบ ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน มาทำซอสไข่เค็มกันต่อ ใส่ไข่แดงเค็มลงในโถปั่น ตามด้วยผงกะหรี่ พริกป่น ผงปรุงรส เกลือป่นเสริมไอโอดีน และนมข้นจืด ปั่นจนส่วนผสมละเอียด เตรียมไว้ ใส่เนยสดลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟ พอเนยละลาย ใส่ซอสไข่เค็มลงไปผัดพอข้น ใส่ไก่ทอดเคล้าซอสให้ทั่วทั้งชิ้นแล้วปิดไฟ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไก่ทอดซอสไข่เค็ม โรยต้นหอมซอย พริกขี้หนูแดงซอย พริกขี้หนูแห้งทอดกรอบหั่นแฉลบ และงาขาวคั่ว พร้อมเสิร์ฟค่ะ กรอบอร่อยทันสมัยใช้ gogi นะคะ